งามๆเลย อุ้ย ขาใหญ่ๆเลย งามมาก โอ้โห สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาเปียไลฟ์สตอรี่นะคะ วันนี้ก็มาแบบสีชมพูชมพูนะคะ น้องเบลล่าก็นั่งรออยู่นะคะ รอจะเข้าป่า จะไปสำรวจเห็ดจ้า ช่องภาเปียก็เป็นช่องเล็กๆนะคะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามเนาะจ้า ภาเปียก็จะทยอย ไปให้กำลังใจคืนเนาะจ้า ไม่ได้เช็ดกล่องเด้เนี่ย ค่ะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะจ้ะ ไปเข้าป่ากันจ้ะ ช่วงนี้จะพยายามเข้าป่านะคะ ก็การได้เข้าป่าเราไปได้ชมบรรยากาศธรรมชาติ ไปฟังเสียงนก เสียงธรรมชาติเนาะจ้ะ มันจะผ่อนคลายไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ ค่ะ ไปรับชมกันเลยจ้า
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that kiss walk away. Let's
เจอแล้วเจอแล้วทุกคน
water, watch it
ดอกแรกแห่งมัน
I wish we were bold to like sail away.
งามเลย
I just don't wanna
เนี่ยอร่อยนะคะ
Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you
ดอกแรกดอกแรก
Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
ขางามๆเลย โอ้ย เริ่มออกแล้วนะคะเห็ด โอ้ย โอ้ย นี่ โอ้ย <laughs> เบลล่า เบลล่า อุ้ย เบลล่าสนุกใหญ่เลย นี่เลยนะคะ ดอกแรก ลงไปเลย กลับบ้านกับเรานะคะ มา โอ๊ย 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 <laughs> สนุกใหญ่ <laughs> สนุกใหญ่เลย โดนแทะ เอาได้ไหม มันก็งามอยู่นะเนาะ พอเอาได้อยู่ น้องเบลล่า ตาม มันโดนแทะไปเยอะเลยนะคะ พอเอาได้อยู่ เดี๋ยวเราต้องตัดอย่างนี้ เอาหัวไป ตกใจเลยลูก โอ้ย ให้ทากกินไปเถอะอันนี้ ไป ไปต่อ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนู้นนะคะ ข้างบนนู้น สวยงามมาก ดูเห็ด ป๊าด ใหญ่แท้ โอ้ย ดู โอ้ย มันโดนแทะ ใหญ่มาก อุ๊ย อันนั้นเห็ดอะไรเนี่ย อันนี้เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอันนี้กินได้ไหมเนี่ย ฮะ ฮะ เห็ดอันนี้กินได้ไหมคะ โอ้โห ใหญ่อลังการ สวยงาม สวยมาก ดอกใหญ่มาก แต่เอาไม่ได้แล้วนะคะ ดอกใหญ่มาก จ้า ตรงนี้ก็มีอีกนะ มันงามจนอยากจะเก็บ มันมีเยอะ โอ้ยเจอแล้วเหมือน โอ้ย โดนฝน โอ้ โดนแทะ มันแก่ไงมันแก่ โอ้ขาใหญ่ๆ เอาเถอะ ก็ไม่เอาละ โอ้นู่น เจออะไร มีแต่เห็ดที่ไม่อยากจะกิน เนี่ยเห็ดนี้ออกเยอะนะคะ ใครกินมั่ง แต่เราไม่กินนะ โอ้ โห ขาใหญ่ๆงามๆเลย เห็ดนี้กินได้ไหมเนาะอุ๊ยจับไปแล้วอะ นู่น ขึ้นเยอะเลยข้างล่างนู่น โอ้เสียดายเนาะที่เรากินไม่เป็นน่ะ โอ้อันนี้พอเอาได้อยู่นี่ นี่ เห็ด นอน น้องเบลล่าก็นั่ง เฝ้าอย่างนั้นน่ะ โอ้ย โอ้ยงามๆเลย ดูสิ โอ้โห โอ้โห จ้า จะเรียกอะไร โอ้ยงามๆเลย ดอกแรกที่ โดนกิน เบลล่าก็จะชวนกลับบ้านโอ้ยมันไม่งามเนาะแต่มันก็พอเอาได้นะ โดนกินไปเยอะเลยอ่ะ โอ้ยมันอดเก็บไม่ได้มันงาม งามแท้ๆดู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  ขาใหญ่ๆเลย มันอดเก็บไม่ได้มันงามเนาะ โอ้ โอ้ยเอาไว้ให้ทาสกินไปเถอะอันนี้ โอ้ยเราเจอแล้ว เห็ดผึ้งหวาน งามๆเลย โอ้ยอย่าเป็นอะไรนะ <laughs> อย่าเป็นอะไรนะเธอ งามๆเลย นี่ถ้าเรามาไม่ทันเขาจะบานมากเลยนะคะพวกนี้เนาะ โอ้ย ดีนะเรามาทันยังก็ เสร็จตัวทาส นั่น ตัวทาสอยู่ข้างในเนี่ยกำลังอร่อยเลย ขอนะคะ โอ้โห ขอนะคะ นี่คือเห็ดผึ้งหวานอร่อยมากนะคะ แต่ก็โดนแทะนะแค่นี้ โอ้เสียงคุณตาตัดไม้ น้องเบลล่าเหนื่อยแล้วกลับบ้านแล้วน้องเบลล่า งาม งามงามงาม เราต้องดูดีๆนะคะเพราะว่า มันอยู่ ตาม กอหญ้าเนาะจ้ะ ก็ ต้องดูดีๆเนาะ มันก็ทยอยขึ้นแล้วจ้ะ ที่นี่ได้เวลาขึ้นมันก็จะขึ้นปุ๊บทีเดียวเลยเนาะ โอ้ย นั่นน่ะ นั่นน่ะก็ขึ้นก็ลอยกินไปแล้วไม่เข้าไปดอก ว้าย โอ้ยตกใจ ปาด ดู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  ขึ้นคู่กันเลย โอ้ย อย่างนี้ก็เอา โอ้ย ขึ้นคู่กันเลย ดูถั่ว สวยงามนะคะ โอ้โห เอาได้อย่างนี้เอาได้ เดี๋ยวเราไปล้าง รอยกินนะคะเราปาดออก เดี๋ยวเราไปทำที่บ้านอีก เดี๋ยวเราไปทำที่บ้านอีกนะคะ โอ้ โอ้โห งามๆเลย โอ้โห ดู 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 โอ้ย งามๆเลย อือหือ งามๆเลย อุ้ย อุ้ย ยุง แมลง เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดที่บ้านอีกทีนึงนะคะ แมลง ป๊าด ปฏิโท ปฏิโท ทำไมเราไม่เห็น ทำไมมันใหญ่คักใหญ่แม่นแท้ ป๊าด วันนั้นก็เดินผ่าน เดินผ่านทุกวันแต่ไม่เห็น โอ้ย ทำไมมันใหญ่คักใหญ่แม่นแท้ ดูถั่วที่ไม่ให้เก็บได้ไงน่ะ มันบานหนาเก็บนะ โอ้ย มันยังมาเกิดอยู่ตรงนี้อีกเนาะ เกิดอยู่ใต้ต้นสนจ้ะ เห็นรองเท้าไหม หมุนเลยจ้ะ หมุนเลย โอ้ย มันยังมาเกิดเนาะ มันอดไม่ได้ มันอดไม่ได้ โอ้ย ดูถั่ว งามๆเลย นี่ก็ดอกใหญ่ๆ ครับ เอา มีการเอาปากเป่าอีกวะเนาะ เอาไปเถอะเนาะ โอ้ย เสียดายอะ เนี่ย ดอกงามๆ อือหือ งาม หั่น เห็นอยู่นั่น หัวสุมๆอยู่นั่นนะ หั่นน่ะ เดี๋ยวเข้าไปดู ดูจะเข้าไปทางไหนได้ที่นี่ อือหือ สวยมาก อันนี้งามเลย งามบริสุทธิ์เลย เดินมาก็เจออีกแล้วนะคะ นู่น กำลังออกเยอะเลย เดี๋ยวเขาไปเอา เดี๋ยวจะมุนเขาไปเอาเด้อจ้ะ หมุน <laughs> หมุนเขาไปเอาละงามๆเลย แมงวัน โอ้ งามๆเลย อันนี้ก็ใช่ เดี๋ยวพวกนี้ก็ขึ้นมาวูบวาบได้เนี่ยนะ นี่คือเห็ดผึ้งหวาน นี่ก็คือเห็ดผึ้งหวานนะคะ แบบพอคำ <laughs> เอานะคะงั้นก็ตัวถาดก็มากินจ้ะ น่ารัก ตะมุตะมิ เขาเกิดคู่กันเลย ตะมุตะมิ นู่น กำลังขึ้นตะมุตะมิเลยนะคะ เห็นเลย นี่ใช่เลยนะคะ โอ้โห ถ้าเราไม่เอาเขาก็ถูกกินนะคะ ตัวทาสมากิน โอ้ หัว หลุดเลย โอ้โห งาม งามมาก งามมากเลย อย่างนี้งามมาก โอ้ย หัวหลุดเลย โอ้ย เสียดาย โอ้ยกำลังจะฝ่อ ยังไม่ใหญ่เลยฝ่อแล้ว เหี่ยวแล้ว เป็นเพราะอะไรเหรอ โอ้ย ยุงก็ หนอยุง อ่ะ อย่างนี้ก็กินได้อยู่นะคะ โดนยัง โอ้ ยังกินได้ ยังใช้ได้อยู่ กล้อง เดี๋ยวเราไปทำที่บ้าน เราก็มาเจอเห็ดผึ้งขาลายอีกนะคะ ดีนะไม่มี ปุ๊บ โอเคใช้ได้อยู่นะคะ เห็นส้มๆมาไกลๆ ได้ใช้ได้ แล้วเราก็มาเจอเห็ดผึ้งหวานนะคะ โอ้โห งามมากเลยอ่ะ สวยงามมาก แมลงวันก็เยอะ ไม่ใช่สิ ไอตัวนั่นอะไอตัวแครกไอตัวที่กัดเจ็บๆอะ อุ้ยสวย เกือบจะฟอเลย เราก็ เจอเห็ดส้ม เห็ดหัวส้มอีกแล้วนะคะ นู่นน่ะ อยู่ตรงนี้เอง โอ้โห เห็ดหัวส้มกำลังออกเยอะเลย ดูสิ งามๆเลย โอ้โห งามมาก กำลังพอกินเลยนะคะแบบนี้ ไม่ใหญ่มากจนน่ากลัว <laughs> พอกินพอกิน พอคำ ดันมาเจอ บานใหญ่เลย ก็เอาสิคะ โอ้ย ขาใหญ่ๆเลย โอ้ย งามมาก ป่านี้เห็ดผึ้งขาลายเยอะ โอ้โห โอ้โห งาม งามเลย โอ้ย งามมาก โอ้ สวยงาม สวยงามมากนะคะ อ่ะ วางลงไป ก็ได้เยอะแล้วนะคะ สวยงาม นี่ก็คือผลงานที่เราได้เนาะจ้ะ เห็ด อย่างสีส้มนี่ก็เห็ดผึ้งหัวส้มหรือไม่ก็เห็ดผึ้งขาลายเนาะจ้ะ แล้วก็อันนี้ก็คือเห็ดผึ้งหวานเนาะ มันกำลังโตเนาะจ้ะ อันนี้เก็บได้เท่านี้ละจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวมีอีกเยอะนะคะ เดี๋ยวมีอีกเยอะ มันกำลังเริ่มออกแล้วจ้ะ เห็ดผึ้งนะ กำลังเริ่มออกมาแล้วนะคะ สวยงาม ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องภาเปียไลฟ์สตอรี่นะคะ เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งหวานขึ้นแล้วนะคะ เริ่มแล้ว เริ่มเก็บแล้วนะคะ